There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ก็ตู้กาชาพิกอัพธาตุแสงมาแล้วนะครับผมก็มาในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนตอน สี่โมงเช้าเลยนะครับผมก็มาตอนวันเกิดนะครับผมแล้วก็ผมติดแล้วก็ไม่ได้สุ่มนะครับ เดี๋ยวก็จะมาสุ่มในวันที่ สิบแปดนี่แหละครับวันเสาร์ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ก็ Ranger ที่เข้าข่ายได้รับนะครับผมธาตุแสงเนี่ยก็คือ อ่าครัชอะคูเรเล่กับมูนฮอกกี้นะครับผมถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ ผมก็จะมาเปิดใน ไอ ดี เลเวลตำนานเลเวลที่ หก นะครับผม ไอ ดี นี้เนี่ย ยังไม่ได้ มูนฮอกกี้ครับผมกับครัชอะคูเรเล่นะ คือตัวกันบินอ่ะ ผมอยากได้มูนฮอกกี้มากครับ เพราะว่าตัวกันบินผมไม่มีมูนฮอกกี้ ผมใช้มูนผีจีนผู้ใช้คำสาปซึ่งมันก็ใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมคือ ภาคพื้นมันก็ตายง่าย ตีตัวกันตัวตีตัวกับตีตัวบินมันก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็มาดูแสงมืดผมนะครับผมมีครัชอะคูเรเล่ไหมแสงมืดผมไม่มีครัชอะคูเรเล่นะ ก็ถ้าเกิดว่าได้ก็ดีครับผมทั้งสองนะ คือที่จริงว่าจะไม่เปิดแต่ว่ามันไม่ได้ว่ะคือไอดีนี้ต้องการตัวกันบินมากครับผมคือผมต้องการมูลนักฮอกกี้มือใหม่มาก เอาง่ายเลย ถ้าเกิดว่าได้เนี่ยทีมผมทีมผมมันจะแข็งมากขึ้นครับผมตัวบินก็จะสอยสอยไม่ค่อยตายเท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดู skill ดีกว่าเนาะ skill เนี่ยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันผมไม่ค่อยผมไม่เคยดูไม่ไม่ได้ดูไม่ได้ดูเลยแหละนะครับผมโอเค damage ยี่สิบหกเท่านะครับแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูเนี่ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ลดอัตราลดอัตราการหลบทักษะของศัตรูเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะใส่โจมตีใส่ตัวบินนะครับผม ก็น่าเสียดายที่ไม่มียกยกเลิกอมตะนะครับผมคือตัวเนี้ยมันเป็นคู่ปรับของมูอ่าซันลิแมมุทอมซุปนะครับคือสองตัวเนี้ยอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับผมต้องตีกันโดยตลอดนะโอเคเดี๋ยว skill ที่สองดีกว่านะ skill ที่สองเนี่ยเพิ่มความเร็วในการโจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มอัตราการติด critical เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มค่าความเสียหายจาก critical hit เนี่ย สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นสาย buff critical นะกับเพิ่มความเร็วในการโจมตี คือแบบตีธรรมดาแรงมากครับผมผมยอมรับจริงๆเลยว่าตีธรรมดาเนี่ยแรงมาก แต่ว่าตีอ่าตีโดยใช้ skill มันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะผมว่าตีแรงอ่ะแรงมากครับผมติด crit ติด crit ตอนไหนเนี่ยบอกเลยว่าตัวบินตายแน่นอนนะครับนี่ไงเป็นตัวบินนะครับแล้วก็มีโจมตี last attack นะครับผมก็คือใช้ skill ครั้งสุดท้ายเมื่อตายนะครับ แล้วก็มาดู Crush a k u l e l e ดีกว่านะ Crush a k u l e l e เนี่ย เป็นอ่ารู้สึกว่าจะเป็นสายป่วนกับสาย buff นะครับผมก็ damage ห้าเท่านะครับผมเป็น damage พิษ ใช่เป็น damage พิษครับผมแล้วก็ลดความเสียหายจากการโจมตี critical ของศัตรูก็คือถ้าเกิดว่าทีมเขามีแบบพวก buff critical อะไรแบบเนี้ยก็จะทำให้เราโดน damage น้อยลงนะครับแล้วก็ลดความแรงในการโจมตีของศัตรูเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ลดให้ศัตรูตีตีน้อยลงนะครับคือตีตีช้าช้าขึ้นนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็ skill ที่สองเนี่ยเป็นต้นมะพร้าวหรือว่าอัญเชิญต้นมะพร้าวมาขวางพายุแล้วก็ขวางอ่าทีมครับผมขวางศัตรูอะไรประมาณนี้ ก็รู้สึกว่าเท่าไหร่อ่ะกี่วิผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมอ่ะประมาณนี้ก็มียกเลิกอมตะแล้วก็อัญเชิญแล้วก็เปลี่ยนศัตรูธาตุมืดเป็นไร้ธาตุนะอันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับผมก็ <coughs> ตัวนี้เนี่ยแต่ก่อนอ่ะต้นมะพร้าวเนี่ยใช้ที่ดีมากๆครับผมระดับตอนนั้นก็ต้องก็ต้องเอามาใช้นะครับเพราะว่ามันแข็งมากแต่ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ ก็ต้นไม้ต้นมะพร้าวคืออ่อนมากครับผม หักโค่นลงหักโค่นลงง่ายมากอะไรประมาณนั้น แล้วก็มีความสามารถ Ranger อ่าร่าง Ranger ธรรมดาก็ Last Attack ครับผมแล้วก็ skill ที่อ่า hyper เนี่ยความสามารถ hyper เนี่ยเป็นขัดขวางการสร้างกองทัพของศัตรูนะ skill นี้เนี่ยเป็น combo ตัวหนืดนะครับผมก็เหมือนในตำนานเขาเริ่มเอากลับมาใช้แล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่า Crush a k u l e l e ติดทีมหรือเปล่านะ นี่ครับเขาก็เริ่มเอา combo ตัวหนืดกลับมาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเจสถ้าเกิดว่าตัวหนืดกลับมาเนี่ยเจสสิก้าเนี่ยจะเป็นตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะ คือต้องการตามล่ามากเลยนี่เทวีอาทิน่านะครับผมแนะนำนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่มีเกียร์ดีๆเนี่ยอย่าไปปั้นตามตำนานตามตำนานนะครับเพราะว่าตำตำนานเนี่ยเขามีเกียร์ดีแล้วก็มีทีมที่ดีแล้วนะครับเรามันแล้วก็ไม่ใช่คือเอาง่ายเลยคือแบบระดับมันคนละชั้นครับผมแล้วก็เล่นตามสไตล์ของเราแล้วเนาะ นี่ครับ แต่ว่าคลัตติดคลัตไม่คือคลัตเขาออกจากทีมนะเพราะว่ามันตัวบางมันช่วยอะไรไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้นะครับโอเคครับผมก็จะมาเปิดด้วยตั๋วกาชาห้าสิบห้าใบนะผมไม่อยากเปิดหมดเพราะว่าอยากเอาไปลุ้นแสะตัวมืดบ้างนะครับคือที่จริงผมมีตั๋วกาชาดองไว้อยู่หลาย ไอ ดี อยู่แต่ว่าอยากเปิดใน ไอ ดี ด้วยใน ไอ ดี นี้ด้วยครับเพราะว่าต้องการตัว damage ธาตุมืดเหมือนกันคือ damage ธาตุอ่าตัวธาตุมืดอ่ะผมไม่ค่อยมีผมมีซันนี่เมลทำซุปกับบาโยมินะครับ ประมาณนั้นเอ้ยผมก็มีเยอะอยู่นะ <laughs> โอเครอบแรกครับผมโอ้โหเลดแรปเตอร์ตามหลอกหลอนยันกาชาปกติ รอบที่สองเลยครับผม แบบรวดเร็วทันใจ คือผมก็ไม่ได้แอบหวังอะไรหรอกแต่ก็แอบหวังนิดๆนะครับผมอ่ะ มูนเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ซันเลียซูนหมากลุกเอ้า แล้วจะให้ผมทำยังไงล่ะทีนี้เอ้า ผ่านวันเกิดมาแล้วมันก็ได้ก็เอ้ยเอาว่ะคุณผู้ชม เอ้ยผมหมดไปแค่สองสองใบผมไม่สุ่มดีกว่าโอเคผมพอละ คุณผู้ชมผมขอโทษนะ แต่ว่าผมใช้ตัวนี้ดีกว่าว่ะเพราะว่าคือตัวนี้มันก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับผมผมไม่ได้ผมไม่ได้อยู่ลีกสูงๆไง เอาตัวนี้แหละใช้นะครับ เออ เอ้ย <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมคือผมต้องคือผมหยุดผมขอหยุดก่อนแล้วกันเพราะว่า คือยังไงนี่แหละ ผมได้ตัวที่ต้องการแล้วนะครับผม คือแบบไม่ได้คาดคือผมในในหัวสมองผมเมื่อกี้ผมไม่ได้คาดหวังสลี่สวินขาวเลยนะสลี่สวินหมากรุกอ่ะคือมันไม่ได้อยู่ในหัวสมองผมเลยอ่ะผมแบบคือแบบตอนในตอนนี้นะตอนเมื่อกี้มันไม่ได้อยู่ในหัวสมองผมเลยแต่ว่า อยู่ดีมันก็มาปึ้งใส่หัวผมเลยอ่ะเออได้เฉยนะครับผมสุดยอด <laughs> คุณผู้ชม <laughs> ผมเป็นผมดวงดีหรือเปล่าวะเนี่ยอยู่เฉยก็ได้เลยอ่ะอู้ขอบคุณมากเลยนะครับผม จี เอ็ม ที่ให้ตัวที่ดีมานะครับตัวนี้เนี่ยมันก็ใช้ได้ไม่ไม่แพ้กันกับมูนฮอกกี้เลยเพราะว่า skill อ่ะ skill มันดีมากครับผมบอกไว้เลยนะครับนี่มีเพิ่มความเร็วในการโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยก็คือ อ่าตีตีธรรมดาเนี่ยแม่นขึ้นแล้วก็อ่าตีเร็วนะครับผม skill ที่สองเนี่ยก็คือยกเลิกอมตะนะครับ damage สิบห้าเท่าในร่าง ultra แล้วก็ลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูครับผมแล้วก็โจมตีเฉพาะ unit ดิน unit บินแล้วก็ รู้สึกว่าจะเคลื่อนย้าย Ranger ลงไปในแนวหลังด้วยนะครับและร่างในร่าง hyper เนี่ยก็ ทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลงเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ยี่สิบเท่านะคือแบบตัวเนี้ยมันมียกเลิกอมตะครับแต่มูนฮอกกี้มันไม่มียกเลิกอมตะไงผมก็เลยคิดว่าตัวนี้แหละดดีกว่านะครับผมเนี่ยตัวกันบินนะครับแล้วก็เป็นความสามารถก็คือฟื้นฟูแร่ธาตุครับผมฟื้นฟูแร่ธาตุนะ อันนี้มันมีอ๋อลาแท็กโอเค เอาว่ะคุณผู้ชมอยู่เฉยผมก็ได้ตัวบินตัวบินที่แบบตัวบินที่ผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลยมันมาเฉยนะครับโอเคขออนุญาตใส่เกียร์ให้มันก่อนนะคือผมไม่รู้ว่าจะเอาเกียร์อะไรใส่ให้มันนะ รู้สึกว่าจะเป็นเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ เออไอดีนี้เนี่ยมันมีเกียร์ limited เยอะมากครับซึ่งผมก็เลือกใช้ไม่หมดไม่หย่อน เลือกใช้ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับแบบว่า เลือกใช้แบบ ยังไงดีล่ะเลือกใช้ไม่ถูกเออประมาณนั้นนะครับ ดาบดาบดาบโอ้ดาบผมใส่ให้อืมเบาโยนตัวตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ค่อยได้ใช้นะ ถอดเกียร์ออกดีไหมเนี่ย ถอดเกียร์ออกก็ดีอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อน มันมีตัวไหนที่ผมไม่ได้ใช้บ้างไหม พวกคาถาซันลี่คาถาซันลี่ผมก็ใช้อยู่เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาตัวนี้ออกดีกว่าไหมเดี๋ยวนะคือผมเลือกไม่ถูกเลยอ่ะโจมตีกายโอ้โห ผมจะเน้นพลังชีวิตหรือโจมตีกายดีวะเนี่ย พลังชีวิตดีไหมเนี่ยเอ้ยไม่ไม่เอาโอ้โหเดี๋ยว <laughs> คือเกียร์เกียร์เกียร์แบบมัน limited มากครับผมเกียร์ใน ไอ ดี นี้คือ limited เยอะมากซึ่งผมก็เลือกใช้ไม่ถูกเลยครับโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเลื่อนโอ้โหขนาดผมย่อยไปเยอะอยู่นะเนี่ยก็ยังมีเยอะอยู่เลยเนี่ยตัวละครนะครับ อ้าวเดี๋ยว เออไม่เป็นไรถ้างั้นผมนี่เลยแล้วกันนะครับผมแบบว่า <laughs> ลืมไปเลยว่ามันมีฟิลเตอร์ให้คลิกแบบนี้อยู่โอเค อ้าวเดี๋ยวนะ Ranger ธรรมดาอ้าวเดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ขึ้นให้อ่ะเดี๋ยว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 แปลกแปลก แปลกแปลกๆมันเป็นตัวธาตุไฟไม่ใช่หรอสามดาวด้วยแปดดาวแปดดาวแปดดาว <laughs> สามดาวอะไรล่ะโอเค ใส่ไปเลยครับเน้นพลังโจมตีกายดีกว่าเนาะ รองเท้าเนี่ย รองเท้าผมไม่ใส่ดีกว่าคือแบบมันเอ่อมันกินแร่ตัวนี้มันกินแร่ครับผมมันกินแร่ก็ใส่รองเท้านี่แหละนะครับ อัปเกรดรองเท้าด้วย <laughs> เอ้ยเอาว่ะคุณผู้ชมผมได้ว่ะ โอ้ไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะได้เร็วขนาดนี้นะเนี่ย หรือว่า จี เอ็ม เขาแบบว่าคือ จี เอ็ม เขาเห็นผมแบบเอ่อยังไงดีล่ะ เป็นของขวัญวันเกิดอะไรแบบนี้นะครับผมผมก็ไม่ได้สุ่มเลยนะอ่าในเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนเป็นวันเกิดผมนะครับแล้วผมก็ไม่ได้สุ่มกาชาอะไรเลยนะครับคือมันติดนะครับผมมันติดเอ่อภารกิจอืม ประมาณนั้นครับผมติดรอดอง่ายๆ <laughs> อ่าเน้นใช้ skill ด้วยนะครับใช้ skill ใช้ skill ใช้ skill ลงต้องเป็นกระเป๋านะครับกระเป๋าจัดตามผมได้เลยนะถ้าใครไม่มี คือถ้าเกิดว่าใครไม่มีเอ่อใครไม่มีคาถาของเทพีเนี่ยใช้เป็นปืนก็ได้นะครับใช้เป็นปืนนะ ใช้เป็นปืนนะครับผมโอเค แล้วก็อ่ะอัปเกรดเลยวันนี้วันเสาร์นะครับก็สบายๆหลบ skill น้อยไปหน่อยก็แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะลองเอามาใช้ดูนะในร่างเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้ใช้ในร่าง ultra ก็ไม่เป็นไรเอ้ยเออว่าผมมีกบอยู่นี่ว่าคุณผู้ชมผมมีกบ ผมมีกบอยู่สามสิบสี่ตัวอาจจะปั้นก็ได้เอ้ยอย่าอย่าพึ่งดีกว่าผมคิดว่าผมอย่าพึ่งปั้นดีกว่าคือผมไม่เคยปั้นอ่าอ่าซัลลี่อัศวินนะซัลลี่อัศวินหมากรุกเนี่ยหรือว่าซัลลี่อัศวินขาวเนี่ยเป็นร่างอ่า hyper max เลยนะครับไม่เคยเลยสักครั้งนะครับโอเคเดี๋ยวมาเจอกับทีมนี้ดีกว่า มีซัลลี่แม่มดนะครับคือตัวนี้เนี่ยมันเป็นคู่ปรับของอ่าซันอ่ามูทอกกี้แต่ว่าก็เป็นคู่ปรับของซัลลี่อัศวินขาวเหมือนกันเพราะว่าสองตัวเนี้ยมันก็กินกันไม่ค่อยลงเท่าไหร่คือมันเป็นท่าเสมอนะครับแบบว่าไม่ใช่ท่าเสมอนี่มันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะตีหนึ่งต่อหนึ่งกันอ่ะอะไรประมาณนี้ โอเคมา อาริตกิทีมเขารี skill ดีมากแต่ผมก็พอจะสู้ได้ผมมีเอ่อซัลลี่ดาวิชีไว้ก๊อปอยู่ อ๋อโอเอ้าอันนี้ ไอ ดี ผมนี่ล่ะ ไอ ดี ริมูรุเมื่อกี้นะครับผมโอเค ไปไปไป สุดยอดสุดยอดโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคโอเคบอทเขาใช้น้ำแข็งดีมากคือผมเข้าทางผมเลย คุณผู้ชมดูดิเลเวลร้อยสี่สิบนะครับตีไป ตีไม่เข้านะคือแบบอ่าตัวเนี้ยมันต้องอาศัย skill ที่สองด้วย ถ้าเกิดว่ามันไม่มี skill ที่สองมันก็จะตีไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ตีมันมันตีเบาครับผม คือมันต้องอาศัยแบบ skill ที่สองเพื่อทำ damage ด้วย อืม โอเค ทีมนี้ต่อดีกว่านะครับ ก็วันเสาร์แล้วผมก็ยังไม่ได้ไต่ลีกอะไรเลย ทั้งเจ็ด ไอ ดี ผมนะครับ ผมยังไม่ได้ไต่ลีกเลยนะ บอกตรงๆนี่ผมบอกตรงๆในตอนนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็เพชรม่วงรู้สึกว่าผมจะเพชรม่วงผมรู้สึกว่ามันจะถึงอันนี้แล้วอ่ะมันจะถึงห้าแสนแล้วจะแลกได้ มันจะแลกกบ hyper ได้แล้วหนึ่งตัว แต่ว่า ผมไม่ไม่พอ เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมไปแลกในอ่าร้านร้านเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปแลกในจุดแลกเปลี่ยนดีกว่านะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีขายเพชรม่วงอยู่อย่างละห้าพันแลกหนึ่งดาวเนี่ยแลกได้ห้าพันเพชรม่วงนะ อืม ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวไปแลกก่อน เดี๋ยวค่อยไปแลกหลังจบ พี วี พี ตัวนี้นะครับ โอเค เป็นไง <laughs> ซันนี่กับสวินหมากรู้ผม ยังยืนได้อยู่ไอ้ยิงไปเลยพวก เออ ยิงไป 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 โอ้โห โอเค เออว่ะ แต่ว่าผมคิดว่าผมน่าจะไม่ใช้คาถาของเทพีโคนี่ดีกว่าคุณผู้ชม มันไม่ค่อยติด critical เนี่ยเออ ไอตัวนี้อ่ะ ส่วนมากตัวการบินอ่ะเขามักจะเน้นตัวแบบเขามักจะเน้น critical นะ เออเออเออเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเกียร์ดีกว่า ผมน่าจะใส่เกียร์ผิดแล้วนะ ต้องขออภัยด้วยนะคุณผู้ชม ผมน่าจะใส่เกียร์ผิด ที่จริงมันก็ไม่ผิดหรอก แต่ว่าผม คือผมอยากเน้น critical มากกว่า ผมใช้ critical รู้สึกว่ามันจะโอเคมากกว่านะครับ โอเค มีห้าสิบอยู่ โอเค โอเคเลย โอเคเลย นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ อ่าระดับ โอเค ระดับ แล้วก็เอาตัวไหนที่มันแบบไม่ได้ใช้ก็เอามาย่อยนะครับ โอเค มาร์คเยสิทธิ์ของเทพจันทราเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ จริงๆ นี่เรียบร้อยฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปแลกอันนี้ โอ้ดาว ดาวหกสิบพอดีเหรอ โอ้โห ไม่ได้เลยนะครับ ดาวผมหกสิบพอดี โอ้โห อีกหกพันโอเค ไม่เป็นไรครับผม ต่อกันเลยดีกว่า สัก สัก สักกี่รอบดี สักอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผม คือแบบว่าเสียดายอ่ะ ผมจะลองสู้กับทีมไหนดี เดี๋ยว อ่ะ ทีมนี้ ทีมนี้ผมน่าจะสู้ น่าจะสู้ไม่ไหว <laughs> เกียร์เขาน่าจะโหดนะครับอาเจสสิก้า โอ้โห บาวแสงเกือบจะ max อืม อ่ะ ทีมนี้ดูแล้วกันนะครับ มูทอกกี้นะครับผม โอเค อ่ะ แล้วก็ขอบคุณคำอวยพรของทุกคนด้วยนะครับผม คือคำอวยพรของทุกคนเนี่ยเยอะมากเลย ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ ก็ซึ้ง อ่ะโอเค เข้ามาต่อกันเลยดีกว่านะครับ ต้องขออภัยด้วยคือเมื่อกี้มันมีคนโทรมานะครับผมก็รบกวนนะ รบกวนนะ ใครที่ add เพื่อนมาก็รบกวนอย่า อ่านี้นะครับผม อย่าแบบว่าแบบว่า add เฟซมาแล้วก็อย่าเพิ่งโทรวิดีโอคอลนะครับ คือแบบว่า ผมก็อาจจะติดธุระแล้วก็อาจจะเป็นเหตุสำคัญ แล้วก็แบบว่าถ้าเกิดว่าโทรมาเนี่ย มันอาจจะทำให้ผมเสียอารมณ์หรือว่าก็มันทำงานงานมันจะไม่เดินนะครับผมอะไรประมาณนี้ต้องขออภัยด้วยนะ เหมือนเหมือนเหมือนตอนนี้เนี่ยเหมือนตอนนี้เนี่ยนะครับผมคือแบบ มันทำให้ผมแบบคือแบบพูดไม่ต่อเนื่องกันและอรรถรสมันก็จะแบบลดลงนะครับผมโอเค ประมาณนี้เลยกันนะครับผมคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับผมก็ตั๋วกาชาเหลือ เก้าสิบห้า ใบนะครับสบายมากเลยนะครับเอาไว้เปิดตอนกาชาพิกอัพธาตุมืดนะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับซาโยนาระบ๊ายบายครับผม